นี่ก็เช้าแล้วแต่ฝนตกหนักนะ เห็นแล้วไม่มีมุ้งอยู่ด้านใน หรือว่าแกไปไหน ไม่มีมุ้งนะหรือว่าย้ายที่อยู่ ได้ยินเสียงแกไออยู่ สงสัยนอนอยู่ข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูกัน สงสัยนอนอยู่ข้างใน เดี๋ยวล็อกกลอนประตู ยก ยก ยก
เออ
แล้วมึงก้าวไปเปลือนตู้ล็อก
ฮะ
เส้นตู้ล็อกแล้วมึงก้าวไปเปลือ
เออเออเออ เออ จีไอ้จีแล้วไป ไงไป
แล้วมึงล็อกตู้มันนี้แล้ว ในเวลามึงไม่บายแล้วมึงได้ไก่ก้าวไปได้ปลือ
จีเลยมัวจีมาเลย
เวลาลูกแจ้ทุนนะทีหลังเนี่ยอย่าล็อกปันนี้ไม่ได้
เออ
ฮะ
เออ ไอ้ใจเดียว
นั่นแหละลูกแจ้แท่งอยู่ไหน
มาตรงนี้อย่างผมรู้ผมไม่ได้มา ยังไงเนี่ย
ไม่ได้เวลา ลูกแจ้ทุนด้วยมึงไอ้ติดอยู่ในอันเลย
ไม่ไม่ล็อกอะไรไม่ดีหรอก ผมจะล็อกอย่างเดียว
แล้วมึงเป็นเพื่อนว่าไง
เอายังไงดี
ฮะ
ใจดีดู
มึงบายดีนะ
ฮะ
บายดีเออ
อะไร
มึงบายดีเองเลย
บายบายนี่ยังไงดี ไม่อะดีมัน บอกไปเลยไว้มาเดี๋ยว
นี่ลูกแจ้
รับเต็มนี้
แล้วทีหลังไงโย่ไม่ได้
ไอ้ก็วันเดียวไอ้อะดีนี่เดียวนั่นน่ะ
แล้วถ้ามึงเป็นลมข้างในอ่ะ
ใช่
สมมติว่ามึงเป็นลมข้างในแล้วอยู่มึงจูบหรือ
มันกินง่าย
เดี๋ยว <laughs> ยังตั้งปี
โอ้ไม่หมดเลย
ใส่เบื้องแตกเออ
ไอ้กินมาไอ้บอกมาเลย
มามึงเนี่ยล็อกกันนะ มึงล็อกอะไรกล้อนได้ยังไง
ก่อนให้มาเดี๋ยวผมก็ทำ
ฮะ
ไปทำ
มึงทำกล้อนได้อยู่ว่า
เออทำก่อนเลย
ต้องวันนี้มึงตามกั้งตัวมึงเองกัน
เออ
กล้อนน้อยทำไม่ยากหรอกกล้อนน้อยฮะ
มันเดี๋ยวทำก่อนเลย
มึงอยู่นี่ นี่กล้อนน้อยยังร่อยยังอยู่
เดี๋ยวนี้
ฮะ เอามึงพวกเกียกอะไรมึงจ่ายมาล็อก <laughs> กูนึกว่ามึงไปไหน
เนี่ย
ฝนตกมึงเลยวันนี้ไม่ไปไหนนะ
ครับ
มึงก้าวไปบ้านแต่เดี๋ยวพวก ให้เบียร์จ่ายละกิด
ครับครับ
มึงได้กินนุ่ม
ครับ
แล้วตามไปได้กินเลยเดี๋ยวกับข้าว อันจบ
ก็แบบได้
ไปยัยนะ
ครับ
ไม่ได้นะ
เออ
ตกจับไอ้หูบอยเดี๋ยวมึงก็หยิบนะ
ลูกยามัน มัน
เพราะว่ามันอยู่ในที่
เออโอ้โห
ไม่ใช่ปืน อะไรกูบอลมาเลยวะ
มา
ปลดมึงมาแล้ว
นะ
ปลด
ยัง
ไวหน่อย
ครับยังตามไม่ได้
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวไม่เปียกหมดเลย
ที่ก็เดินไหม ก็มาคุ้นไหม
มึงไปมึงใส่ซอบไว้กูรับซอบดิ
ครับได้ นี่มันก็แบบ
ปลดเองกันนะ
ครับ
กูว่าเวลากูทำอะไรไง
ไอ้นี่รูปเปียหมดนี้
ก็ปลดก็
หมดนี้ไม่อยากได้ดิ
เอาปลด เองนิดเลยอย่าเอาปลดเกี้ยว
มันเลย หมดเองเนี่ย แล้วหมดนี้เปลือกมัน แบบนี้ไม่หรอก มันยังยำ
มันเปียก
เปลือกนั่นเหนือปอนมันไม่ถึงเดียว
เออนี่ว่าไม่ได้ก็กูไปได้ก็กล้วย
เดี๋ยวไว้อ่ะ
แล้วมึงได้วันนี้บ้านใกล้อ่ะ
ได้ยิด
ไหนยิบเออ
ทำทุกทีเลย
มึงได้ชอบอะไรนะ
ครับครับ
ตั้งเลยนะเล่นนะ แกล็อกกุญแจขังตัวเองไว้ ไม่รู้ว่าใครล็อกไว้แล้วเมื่อกี้เอากุญแจให้ผมจาก <laughs> ใต้ประตูให้ผมแต่งให้ อาจจะไม่รู้ใครไปรังควานแบบแกไม่พอใจใครสักคนที่ไปยุ่งแกอยู่ อาจจะมีนะ อาจจะมีคนอื่นๆ และแกก็ เข้าไปนอนข้างในนะไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหน หรือใครไม่รู้ให้ล็อกกุญแจแกไว้ แต่ลูกกุญแจอยู่ที่แกเนี่ยผมไปเมื่อกี้ได้เปิดให้แก <laughs> เออ นี่ครับบ้านที่ผมเคยมาทำคลิปอยู่ เป็นบ้านร้าง บ้านที่ประตูเปิดปิดในคลิปนะเป็นบ้านหลังนี้ หลังคาไม่มีหรอก หลังคาบ้านไม่มีนะ มันเป็นบ้านร้าง หลังคาบ้านไม่มี เห็นไหม แล้วผมบอกว่าเป็นลมพัดเข้ามาทางหลังคาบ้าน และประตูมันก็ปิดดึม บางท่านก็คิดว่าผม หลอกลวงใช้เชือกดึงมันไม่ใช่นะ นั่นไง บนหลังคาดูมันชัดๆไม่มีกระเบื้อง นะหลังคาบ้านไม่มีกระเบื้อง เห็นไหม ไม่มีกระเบื้องหรอก แต่ลมมันคืนนั้นนะลมมันพัดมาลงทางหลังคาแต่ มันแปลกอยู่ว่าใบไม้ ไม่สั่นไหวข้างบนนะ มันก็แปลกนั้นมันก็แปลกอยู่ ใบไม้ไม่สั่นไหวแต่เป็นลมจริงๆ พัดไอ้ประตูมันปิดเมื่อคืนก่อน นี่ก็อยู่ใกล้ป่าช้านะอยู่ใกล้กับที่ สมโชคอยู่ นี่เป็นตอนอันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ดูในช่วงกลางวัน นี่บรรยากาศแบบนี้นะนี่ฝนตกด้วย ฝนตกด้วย <laughs> เฮ้ยแกอยู่ยังไงแกล็อกแยตัวเองไว้ยังไงแล้วแกเป็นคนที่ไม่ค่อยสบายอยู่เท่าไหร่ด้วยนะครับ ตุบเป็นอะไรอยู่ข้างในไม่มีใครรู้อ่ะรู้ก็มีกลิ่นแล้ว <laughs> เป็นแบบนั้นนี่ผมก็สงสารเขาแล้วให้เขาไปเอา เอินมาใช้กินขนมก่อนผมบอกให้เขาไปที่บ้าน โอเค เดี๋ยวก็เจอกันในช่วงกลางคืน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม แล้วมึงได้ได้มั้งครับจบ ได้มามั้ง ไปหาโอ้ยไหม
ฮะไปที่
ฮะ
ไม่
เออไปได้คนตกยิดก่อน
ครับ
เออเดี๋ยวกูรับบ้านก่อนมึงอย่าลืมมาพดนะ
ได้